ทางให้ตำคือบ่ตำเนาะ โอ้ย หัวโล้นเบิดสอง <laughs> สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกๆ คนครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องอีสานพามั่วครับพี่น้องผม มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งจั่นครับ ได้ยินข่าวว่าจั่นลั่นครับพี่น้องผม ก่อนสิไปเบิ่งกะฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้องผม แต่อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้วันอีสานได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้อง ก็ได้มาฮอดเรือแล้วครับ โอ้ย เรือล่มเลยพี่น้อง โอ้ ตากันอย่างใหญ่เลยครับ ครับ สาน้ำเรือกันพี่น้อง สาน้ำเรือแล้วล่ะครับ นี่ครับ กระสอบก็เอาไปนำพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้งัวนำพี่น้องผม ไปเบิ่งจั่นใหญ่ครับ จั่นแขนแพครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้อง ตัดเครื่องเลย ครับพี่น้อง ฮอดจั่นแล้วครับ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับ มีบ่นี่ โอ้ย จักว่าสิจังใด หมานบ่น้อ พ้อบ่น้อ พ้อจักโตบ่น้อ จั่นใหญ่พี่น้อง ปลดสัมภาระก่อน <laughs> เอาไปลุ้นกันครับ ครับพี่น้อง เห็นตำอยู่ครับ น้ำเปื้อน เห็นตำอยู่ เห็นตำอยู่ ตุกๆ อยู่พี่น้อง ปลาหยังบ่ฮู้ครับ น้ำขุ่นครับ ไปพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ มันสิเป็นจั่งใด ปลาหยังครับ มันสิเป็นปลาหยัง <laughs> สิแม่นปลาโดบ่พี่น้อง เสียงตำตุกๆ คือปลาโดครับ มาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเอาครับ สิคือบ่ เอาแบบนี้ ทางให้ตำคือบ่ตำเนาะ แล้ว โอ้ย ของเปียก ของเปียก <laughs> ของเปียกเลย โอ้ย นี่เด้ ออกมาแล้วนี่ จักโต เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งอีกก่อน โอ้ย ยังอีกอยู่ <laughs> อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สิออกมานำกันบ่ ขึ้นแล้ว เหลือตัวที่สอง หาตัวที่สองเต้นขึ้นอีกก่อน ออกมาสองแล้ว ครับ วิธีใหม่ครับ พี่น้อง สองตัวครับ นี่ครับ สองตัวพี่น้อง ออกมาพร้อมกัน เออ <laughs> แม่นบ่ โอ้ย หัวโล้นเบิดสอง ครับ น่ะ เพิ่นมาเบิ่งนำครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นเคยเห็นอยู่ เพิ่นได้หลายตัวละ <laughs> นี่ครับ น้านุก พุ่นกันน้าจอย โอ้ย น้าจอย อย่าเพิ่งซ่าวเด้อ อย่าเพิ่งซ่าวเด้อ ข้อยเห็นเจ้าเด้อ <laughs> เจ้ามาหยังกันนี่ <laughs> มาเบิ่งปลาจั่น
ปลาจั่น
ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ มา โต 2 โลนี่แหละ ตัว 2 โลกว่า
ตัวนี้ 3 โลอยู่
นี่ครับพี่น้อง บ่กล้าเอาออกมาให้เบิ่งครับ มันใกล้น้ำแฮง <laughs> เอาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ
3 โลขึ้นแล้วก็ตัวอยู่เด้อ
ตามอยู่
เออ สามแล้วเนาะ
พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ